สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับมือถือ Samsung อีกรุ่นหนึ่งที่คิดว่ามันก็ต้องรีวิวแล้วครับ Samsung Galaxy A26 นะครับ มือถือที่เรียกได้ว่าสเปคนาคุ้มนะครับ และก็มีการจัดเต็มในบางสิ่งจนทำให้ A36 นั้นอาจจะมัวหมองไปเลยนะฮะ มาดูกันว่าเรื่องราวทั้งหมดของมือถือตัวนี้กับราคาเพียงแค่ 19,999 บาท มันจะมีดีอย่างไรกันครับ Samsung Galaxy A26 5G นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2340 คูณ 1080 หรือ Full HD เหมือนเดิมนะครับ Refresh Rate นะครับอยู่ที่ 120 นะครับ เอาง่ายถ้าพูดตรงๆนะครับ คือ panel หน้าจอนั้นอ่ะคล้ายๆกันกับ Samsung Galaxy A36 และ A56 เลย เพียงแต่ว่าในเรื่องของกระจกที่ครอบอันนี้นะครับ ได้เป็น Gorilla Victus Plus นะครับ แล้วก็รองรับกับ Always On Display ด้วยถือว่ามาแบบเหนือความคาดหมายอยู่เลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนนี้ ก็เรียกว่า ถ้าใครคาดหวังว่าเอ้ยอยากได้เรื่องของความละเอียดหน้าจอที่เรียกว่าดีขึ้นนี่ก็คือทางเลือกหนึ่งนะครับของมือถือตัวนี้เลย เพราะว่าหน้าจอ Samsung ก็ขึ้นชื่อแล้วว่ามันดีนะฮะ กล้องหน้านะครับก็จะเหลือความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับอยู่ที่ Full HD 30 frame rate เลยทีเดียวครับ ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีความแตกต่างจากมือถือ Samsung Galaxy A26 และ A36 เพราะว่าตัวนี้นะครับก็จะมีช่องใส่ซิมอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับเราก็จะมาดูกันว่าไอ้ช่องใส่ซิมเนี้ย จะ ใส่อะไรได้บ้างนะครับ มา เริ่มกันเลยนะครับ เป็น Hybrid Slot แบบนี้นะครับ ก็คือใส่ความจำเพิ่มได้ครับ micro SD แล้วก็ Nano SIM ทั้งหมด 2 ช่องครับ ด้านบนจะมีไมโครโฟนมาให้จุดหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้ ด้านข้างขวาเป็น Key Island นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงครับ Capture หน้าจอนะครับ ใช้ 2 ปุ่มนี้ก็คือ Power แล้วก็ปุ่มลดเสียงครับ ตัวนี้ระบบสแกนลายนิ้วมือจะอยู่ด้านข้างนะครับ จะไม่ได้เป็นระบบสแกนนิ้วในหน้าจอเหมือนกับ A36 และ A56 ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ครับ ด้านล่างนะครับจะมี 2 จุดตรงนี้นะครับ หนึ่งในนั้นคือไมโครโฟนครับ USB Type C ตรงกลางครับ แล้วก็มีลำโพงมาให้ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่าตัวนี้ได้ลำโพงที่เรียกว่าเสียงดังนะครับ แน่นอนว่าดังแน่ๆครับ ด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เรียงกันแบบนี้ แล้วก็มี LED flash มาให้นะครับสำหรับประเทศไทยจะขายแค่ 2 สีนะครับ คือสีเขียวแบบนี้และสีดำนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณแล้วกันว่าชอบแบบไหนครับ ในเรื่องของสเปกกล้องนะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลครับ PDAF แล้วก็ OIS ครับ มีกล้องมุมกว้าง 8 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล ข่าวดีคือรองรับการถ่ายวิดีโอนะครับ อยู่ที่ 4K นะครับ ทั้งกล้องหลังครับ Full HD ครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายแบบ slow motion ในลักษณะ 480 frame rate นะครับ ที่ 720p ได้ด้วยครับ มีระบบ Gyro EIS นะครับ ก็คือทำงานร่วมกันกับ OIS ในเลนส์หลักครับ แน่นอนครับว่าตัวเครื่องนั้นก็ออกแบบมาค่อนข้างดีจับกระชับมือนะครับ แล้วก็มีความทนทานผ่านมาตรฐาน IP67 นะครับ คือทนฝุ่นได้ 100% แต่ว่าในเรื่องของการทนน้ำอาจจะทนได้แค่ประมาณ 1 เมตร แล้วก็นานแค่ 30 นาทีนะครับ แต่ว่าก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับคนที่เอาไปเล่นสงกรานต์นี้ผมคิดว่ามันน่าจะหายห่วงเลยนะครับ ก็ใครที่เอามือถือตัวนี้ไปเล่นสงกรานต์ได้ภาพสวยๆมาก็สามารถแชร์ลงใน Facebook.com/ ไปได้บอกเช่นเคยนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของภาพและเสียงกันนะครับว่า Samsung Galaxy A26 5G นั้นจะทำได้ดีขนาดไหนครับ สำหรับระบบปฏิบัติการของ Samsung Galaxy A26 5G นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ One UI เวอร์ชัน7 นั่นเองครับ แล้วก็เป็น Android 15 แล้ว จุดเด่นของมันนะครับทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ Notification กับ Quick Setting นั้นแยกกันนะครับ ในฝั่งนี้คือปัดจากฝั่งขวามาจะเป็น Quick Setting นะครับ ตัวนี้ข่าวดีนะครับ ก็คือพอเป็นตัว A26 แล้วฟังก์ชันที่ควรจะต้องมีนะครับนั่นคือการอัดหน้าจอเนี่ยยังมีอยู่นะครับนี่ถ้าเป็นต่ำกว่านี้ไม่มี อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ทีนี้ในเรื่องของ UI เราก็คงจะรู้กันไปหมดแล้ว แต่ทีนี้ในเรื่องของฟังก์ชัน AI มันมีอะไรที่หายไปบ้างนะครับ เรามาดูกัน ในคุณสมบัติอัจฉริยะในชั้น setting นะครับ คือจะมีแค่ลบวัตถุเท่านั้น แล้วก็มีการแนะนำการแก้ไขครับ ตัวของกล้องนั้นก็จะมีเรื่องของการกำหนดเรื่องเกี่ยวกับฟิลเตอร์นะครับ ยังมีเรื่อง AI แล้วก็ยังมีการอ่านออกเสียงอยู่นะครับ ก็ฟังก์ชันเอาง่ายคือมันก็หายไปตามปกติอะแล้วก็ยังมี Circle to Search อยู่นะครับ Gemini มีแต่ไม่ทำงานกับปุ่มนะครับ สมมุติเรากดเปิดมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ลองดูว่าเอ้ยมันจะให้ทำงานกับปุ่มได้ไหม เท่าที่ลองตั้งค่าทั้งหมดแล้วนะครับ คือ มันยังไม่สามารถที่จะตั้งค่ากับปุ่มในรุ่นนี้ได้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยู่นะครับ เสียดายจริงๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าถ้าใครอยากรู้ว่า One UI เวอร์ชัน7 แบบตัวเต็มในตัว S25 เป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูจากด้านบนได้ ทีนี้เพื่อแบบไม่ให้แบบเสียน้ำใจกันนิดนึงนะครับ ในเรื่องของตัวเลือกอัจฉริยะเนี่ยเวลาที่เราเข้านะครับนี่ก็สามารถที่จะมีการ ทำต่างๆได้ เช่น ภาพนี้ไม่ได้เบลอหลัง ต้องการจะเบลอหลังหน่อย อะไรประมาณนี้ นี่สามารถเลือกแบบอัจฉริยะได้เลย คือถ่ายภาพมาปกติคือให้เลิกเป็นเบลอหลังได้นะครับ หรือว่าจะลบแสงสะท้อนนะครับ ซึ่งมันจะมีการวิเคราะห์แล้วก็จะมีการลบให้นะครับ โดยคาดว่าแสงสะท้อนนั้นนะเกิดจากแว่นผมนั่นแหละ แล้วก็ ในส่วนของ Remaster คือจะทำให้ภาพชัดขึ้นนะครับ มีการลบวัตถุได้ เช่น เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เกี่ยวกับการลบวัตถุว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ โอ้โห มีการเลือกอัจฉริยะเลยอะเลือกคนมาให้เบ็ดเสร็จนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้แบบนี้ นี่ข้างหลังหายไปแล้ว เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเนียนอยู่นะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันที่เหลือนั้นคุณสามารถดูจาก Galaxy A26 A36 และ A56 ฟังก์ชันที่เหลือเนี่ยครับ คุณสามารถดูใน Samsung Galaxy A56 และ A36 ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของฟีเจอร์กล้องกันครับ ฟีเจอร์กล้องนะครับ มาพร้อมกับการซูมนะครับ 10 เท่าเหมือนกันครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกฟิลเตอร์อัจฉริยะนะครับ ได้หมดเลยเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะเอาภาพมาได้นะครับ ซึ่งที่จริงไอ้ฟีเจอร์ตัวนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ กับมือถือหลายตัว Samsung Fun นะครับ อันนี้ Fun ก็คือสามารถที่จะเชื่อมกับ Snapshot นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดฟิลเตอร์ได้กำหนดกรอบได้ มีโหมดบุคคลนะครับ มีโหมดการถ่ายวิดีโอครับ การตั้งค่าก็จะอยู่ข้างล่างแบบนี้เนี่ยสามารถถ่ายตัวของ 4K ได้ เฉพาะเลนส์หลักเท่านั้นนะ เลนส์ ultra wide ไม่ได้นะครับ ลองดูว่า ultra wide 60 ก็ไม่ได้ครับ ก็คือได้แค่ 30 เหมือนกับรุ่นพี่ที่ผ่านมา ตัวนี้ก็จะมีโหมดต่างๆมาให้ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ คือตัวนี้ครับ Super Slow Motion 960 จะเพิ่มเข้ามาในตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ ก็ทำให้เราสามารถจะถ่ายวิดีโอได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับก็คือฟังก์ชันของ Samsung Galaxy A26 ครับ เดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับภาพตัวอย่างกันว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนด้านบนตรงนี้ลืมบอก นี่มันมีฟีเจอร์ Bixby Vision อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะ ถอดเป็นข้อความเป็นการค้นพบและอื่นๆอีกมากมาย สามารถที่จะทำได้หมดนะครับ แต่ว่าที่จริงใช้ Gemini ก็ง่ายเหมือนกันครับ เราจะมาลองซูมกันนะครับจากระยะ 0.5 นะครับ ระยะที่ 1 ครับ ระยะที่ 2 ครับ ระยะที่ 4 ครับ และระยะที่ 10 นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ส่วนนี้นะครับก็คือสภาพของกล้องหน้าในสภาพปกตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มุมมันจะไม่ได้กว้างมากนักนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ detail และความนิ่ง ผมยังยกให้ว่านิ่งอยู่นะครับสำหรับมือถือตัวนี้ครับ อันนี้นะครับก็คือกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A26 ในสภาพแสงน้อยครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง มาดูในเรื่องของสเปคกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A26 5G ก็จะมาพร้อมกับขุมพลัง Exynos 1380 Octa-Core นะครับ กับการ์ดจอ Mali G68 MP5 แล้วก็ RAM 8 GB ความจำภายในตัว 256 GB นะครับ เพิ่ม microSD ได้ รองรับ 5G Wi-Fi AC Bluetooth 5.3 GPS แล้วก็มีพอร์ต USB Type C ทางด้านล่างแบบนี้นั่นเองครับ แบตเตอรี่มีขนาดอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับเพื่อรองรับกำลังชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์แบบสายเท่านั้น เรามาดูเรื่องของคะแนนประสิทธิภาพกันครับ Samsung Galaxy A26 นั้นก็จะทดสอบจาก AnTuTu ทำได้ที่ 586,975 คะแนนครับ ก็จะคะแนนจะอยู่ในระดับแบบนี้ครับ Geekbench 6 นะครับทำได้ที่ 1,001 แล้วก็ Multi-Core ทำได้ที่ 2,806 คะแนน มาถึง 3D Mark ครับ 3D Mark นั้นพูดเลยอาจจะไม่ได้คะแนนสูงและโดดเด่นมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าในภาพรวมก็สามารถที่จะเอามาเล่นเกม แล้วก็ทำอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะ คะแนนของตัว Twilight Stress นะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับการเล่นเกมกันว่ามือถือตัวนี้จะมีฟังก์ชันการเล่นเกมและทุกอย่างจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนไปดูเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ Speed Test กันนิดนึงครับ เอาละครับ Speed Test นะครับ ก็มาดูกันสำหรับการเชื่อมต่อตัวนี้จะรองรับ Wi-Fi 5 นะครับหรือ Wi-Fi AC เท่านั้นตามที่บอกในสเปค ความเร็วนะครับจะอยู่ประมาณช่วง 300 ถึง 330 โดยประมาณนะครับ ก็ถ้าเทียบกับอินเทอร์เน็ตบ้านผมที่มี 1,000 ทับ 1,000 ผมคิดว่าก็เรียกได้ว่าก็เร็วอยู่ครับ ตอบสนองได้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยครับ ตัวนี้รองรับ 5G ทั้ง 2 ซิมนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงในเรื่องของการเชื่อมต่อกับข้างนอกแต่อย่างใดครับ ฟีเจอร์การเล่นเกมนะครับ นี่ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ สามารถที่จะดูเรื่องของการตั้งค่าเสียงได้ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ 1 อัดหน้าจอ capture หน้าจอ ปิดแผง Edge นะครับ ก็คือแผงด้านข้าง ปรับความสว่างของตัวหน้าจอคือเรียก fix ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบล็อกปุ่มไม่ให้เราไปเผลอกดได้ สามารถเลือกปุ่มนะครับ พวกแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยนะฮะ ก็เรียกว่าค่อนข้างครบอยู่ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับการเล่นเกมกันครับ เดี๋ยวเราจะเล่น 2 เกมก็คือเกมนี้นะครับ Assault Unite นะครับ และก็อีกเกมหนึ่งคือ Racing Master แต่เขาบอกว่า Racing Master นั้นอาจจะต้องทำใจนะครับ อาจจะมีเรื่องของ กระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ใช้สเปคค่อนข้างสูงครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูเกี่ยวกับการเล่นเกมกันดีกว่านะครับสำหรับ Samsung Galaxy A26 ที่ใช้ขุมพลัง Exynos นะครับ กับเกมที่ต้องโยกไปโยกมาในการเล่นนะฮะ อย่างเกมนี้เป็นต้น ก็พบว่า Asphalt 9 Unite นะครับ หรือว่าชื่อจริงก็คือ Asphalt 9 Legend Unite นะครับ ซึ่งเป็นภาคที่มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ก็สามารถที่จะตอบสนองได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะ นี่ โอ้โห นี่ภาคอีสเตอร์ใหม่นะครับ เพิ่งอัปเดตกันสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ก็เอาง่ายภาพนะครับ ผมคิดว่ายังแสดงผลได้ดีเกินความคาดหมายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการ control นะครับ ก็เลยทำให้เกมนี้ก็ยังคงสอบผ่านอย่างสบายๆสำหรับคนที่ อยากจะเอามือถือตัวนี้มาเล่นเกมนะครับ เพราะว่าในสเปคที่ขายในประเทศไทยเนี่ย ก็จะได้ความจำที่เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าขายตัว 256 เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับในเรื่องของเกมอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่เราจะลองเล่นกันว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมได้เลย ฟีเจอร์ของแบตเตอรี่ Samsung Galaxy A26 นะครับ ก็จะมีโหมดประหยัดพลังงาน โหมดเรื่องของการ limit background ของแอปพลิเคชันนะครับทำให้มันไม่มีการรันโปรแกรมอย่างต่อเนื่องทำให้ประหยัดไฟได้ มีระบบป้องกันแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเอาง่ายฟังก์ชันก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานจากมือถือ Samsung โดยทั่วไปนะครับ มีระบบตั้งให้เรื่องของชาร์จเร็วได้ด้วย แสดงผลเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ Auto Dim เวลาที่แบตเตอรี่เหลือน้อย และยังสามารถแสดงผลเรื่องของแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ตั้งแต่status ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่มีเลเวลเท่าไหร่ ขนาดแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มีสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตอนนี้ใช้ไปแล้วกี่ cycle นะครับ ประมาณแบบนี้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูของ consumption กันนะครับ ซึ่ง consumption นั้นเราจะย้อนไปวันที่ 6 นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ที่เราถ่ายเป็นตอนเที่ยงคืนแล้วนะฮะพบว่าเราใช้งานหน้าจออย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ on screen ประมาณ 3 ชั่วโมง 13 นาทีนะครับ ก็แน่นอนครับเราก็เล่นแบบเต็ม มีการเล่นเกม มีการเล่น benchmark อะไรต่างๆ มีแบบครบครันเลยนะครับ โทรด้วยนะครับ ก็ภาพรวมออกมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอึดดีใช้ได้อยู่แล้วครับ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ 28%และยังใช้งานต่อได้อีก ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการมือถือในระดับเลเวลแบบนี้ครับ ว่าแบตเตอรี่อึดไหมอึดครับ อึดแบบสมใจคุณอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูกับ PC Mark กันว่า PC Mark มันจะเป็นอย่างไรกันครับ PC Mark ของ Samsung Galaxy A26 5G ทำได้ที่ 12 ชั่วโมง 37 นาทีครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ และเรามาดูกับที่ชาร์จกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเสียบเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาที่เราเสียบชาร์จนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราใหม่สำหรับในเรื่องของการชาร์จนะครับ เราจะมีการชาร์จกับโวลต์มิเตอร์นะครับ ซึ่งโวลต์มิเตอร์นั้นก็จะบอกว่าตอนนี้กำลังไฟนะครับ เข้าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ประมาณช่วง 23 นะครับ แบบนี้นี่สามารถไหลได้มากกว่านั้นนะครับ ประมาณ 24 นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าพอมันไหลแบบนี้หลายคนก็คงอยากรู้ว่า แล้ว Samsung Galaxy A26 5G นั้นจะชาร์จไฟเต็มใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ มาดูกัน ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเข้าไปที่หน้าของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งอยู่ใน Device Care แน่นอนครับมันจะบอกว่าจะใช้เวลาในการชาร์จจากแบตเตอรี่ 16% นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 1% แล้วนะครับ ใช้เวลาที่ 1 ชั่วโมง 12 นาที ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวของ Samsung Galaxy A26 5G ครับ กับราคาเพียงแค่ 19,999 บาท สิ่งที่ตัดทอนไปพูดเลยครับว่ามันก็ไม่ได้เยอะจาก A36 ใน A56 แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนนั่นก็คือเรื่องของ body และการจับถือนะครับ ที่เรียกได้ว่าลดทอนลงไปประมาณหนึ่ง อย่างไรก็ตามครับ ยังคงได้วัสดุที่เรียกว่าพรีเมียมอยู่ก็คือด้านหลังเป็นเหมือนกระจก แล้วก็ด้านหน้าเป็นกระจก Gorilla Victus Plus นะครับขุมพลังก็เป็น Exynos 1380 ที่เล่นเกมได้แรม 8 กิกแล้วก็ความจำในประเทศไทยขายอยู่ 256 นะครับ ก็จะเพิ่มก็ได้หรือว่าจะไม่เพิ่มความจำก็ได้นะครับ เพราะว่ามี micro SD support อยู่ แต่ถ้าไม่เพิ่มก็จะได้ 2 ซิมเลยครับ ก็หลอกเป็นมือถือที่เพื่อให้คนทั่วไปนั้นเขาเน้นใช้งานกันแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเน้นความจุเยอะๆ แล้วก็ใช้งานได้ทนทานครับ เพราะแบตเตอรี่มันค่อนข้างจะอึดพอสมควรเลย ชาร์จไฟนั้นก็เรียกว่าอาจจะลดทอนจากตัว A36 เพื่อทำให้ราคามันถูกนั่นเองครับ แน่นอนว่าคู่แข่งของตัวนี้ก็มีหลายตัวนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูว่า คุณจะใช้กับมือถือตัวนี้หรือเปล่า เขาบอกว่ามือถือตัวนี้กันน้ำได้ดีแน่ๆ 100%ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ข้างล่างนี้ และใน facebook.com/bigblog ครับ